ทานอาหารได้ตามอัธยาศัยมีทั้งอาหารหวานอาหารคาว พี่น้องเราทุกคนสาธุชนทุกท่าน เชื้อเชิญนะเชื้อเชิญด้วยความเคารพในศรัทธาบารมีบุญ ครับบุญกฐินเป็นบุญเฉพาะกาลเดี๋ยวผมจะมอบไมค์สายสวรรค์ตรงนี้ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพี่ท่านได้บรรยายถึง
ภาพนะครับ
นะ เนื้อนาบุญในการทอดกฐินของหลวงพี่ครับ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ มีจิตศรัทธา เดินทางมา ร่วมบุญกฐิน สามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งบุญกฐินนั้นเป็น
ขออนุญาตถ่ายภาพครับผม
บุญกาลทาน มหาบารมีที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งมีพระบรมพุทธานุญาต ให้การทอดกฐินนั้น จะต้องมีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาช่วงไตรมาส ในที่ชุมนุมสงฆ์หรือในอารามใดอารามหนึ่ง ช่วงไตรมาสในอาวาสนั้น ก็จะกำหนดให้มีการทอดกฐินได้ ตามพระบรมพุทธานุญาตกำหนดไว้ตั้งแต่
เลี้ยงอะไรวันนี้เลี้ยงอะไร
วันแรม1 ค่ำเดือน 11 จนไปถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ซึ่งมีระยะเวลา
เชิญครับ
30 วัน หลังจากออกพรรษาจนไปถึงวันลอยกระทง
ขอภาพหน่อย
เป็นฤดูการทอดกฐินสามัคคีหรือทอดกฐินต่างๆ ซึ่งทางวัดโคกงูเห่านี้ได้ใช้วันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม เป็นวันถวายผ้ากฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งโดยทายกทายิกาท่านพราหมณ์นักบดีเศรษฐีผู้ใจบุญทุกคนทุกท่าน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ จากการถวายผ้ากฐิน ให้แก่พระภิกษุ ผู้อยู่จำพรรษาช่วงไตรมาสในอาวาสวัดโคกงูเห่าในวันนี้
ถ่ายดีไหมเขียน <laughs> สวัสดีครับ
ทุกท่านผู้มี
<laughs>
ใจเป็นบุญกุศลนั้นตั้งจิตตั้งใจตั้งใจมาจากบ้าน
โอ้โหจะรอดเปล่าไม่รู้
ว่าจะเดินทางมา ในการทอดกฐินในวันนี้ ก็คือมีศรัทธาเป็นแน่วแน่มีศรัทธาเป็นหลัก เมื่อตั้งใจแล้วบุญกุศลประกอบด้วยสามสัจจะก็คือตั้งใจ เต็มใจและก็ปลื้มใจ คำว่าเราตั้งใจเราตั้งใจมาเป็นแรมเดือนเป็นแรมปี
ครับ โอ้วันนี้มาหล่อเลย วันนี้มาร่วมบุญวัดโคกเลยนะ
ตั้งใจมาว่าจะมา
มาครับวันนี้มาวันนี้ไปแล้ว
ครับผม
เราท่านทั้งหลายก็จะร่วมกันทอดกฐินสามัคคีที่วัดโคกงูเห่าแห่งนี้
5 วัด ถ้าทางไม่ขาดไปได้5 วัด วัดโคกงูเห่ามาทุกปีเลยครับ
ครับผม
เมื่อถึงเช้า
วัดประจำ
ขอบคุณครับ
มาแม้กระทั่งฝนจะตกเป็นอุปสรรค
ครับผม
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อท่านเราท่านมาเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ
อ้าว ขอภาพนิดนึง <laughs> เดี๋ยวไปเปิดดูได้นะ
ก็เดินทางกันมา ด้วยความเต็มใจ
ช่องอำนาจจอกลอย
เมื่อเต็มใจแล้วบุญกุศลเราจะทอดถวาย
พิมพ์ภาษาอังกฤษ เอามีเปิดดูได้เลย
กฐินทานพร้อมพระอานิสงส์จากบริวาร เมื่อเราได้มาสู่สถานลานบุญแห่งนี้ เรามีความปลื้มใจ ว่า เราได้มาร่วมทอดกฐินสามัคคีแห่งนี้ บุญกุศลก็เกิดขึ้นอย่างเต็มร้อย
ขายดีไหมร้านนี้ขายดีไหม
เพราะว่าเรามีสามอย่างคือตั้งใจเต็มใจและก็ปลื้มใจ
<laughs>
บุญกุศลนั้นก็จะเป็น
เออ
เครื่องสนองให้แก่เราท่านและครอบครัวของเรา ให้เจริญรุ่งเรืองปราศจากทุกโศกโรคภัย ทำกิจการใดก็ได้มรรคผลได้กำไร ชอบมา เพราะว่าการทอดกฐินในปีนี้ ทางคณะกรรมการวัดโคกงูเห่าพร้อมด้วยคณะสงฆ์ จะได้นำจตุปัจจัยที่ญาติโยม สละ ทรัพย์ กันมาเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์องค์อุโบสถของวัดโคกงูเห่า ที่ได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา เราท่านทั้งหลายก็มาร่วมกัน บูรณะปฏิสังขรณ์ให้สวยสดงดงาม เหมาะกับการปฏิบัติศาสนกิจของคณะสงฆ์และก็ญาติโยมที่มาบำเพ็ญบุญกุศลในวัดโคกงูเห่าแห่งนี้ ก็ถ้าท่านใดที่ยังไม่รับประทานอาหารก็เจริญพรเชิญที่ เจ้าภาพโรงทานได้จัดการ เอามาแจกทานในวันนี้ ก็น่าจะประมาณ 30-40 ล้านนะครับก็เลือก รับประทานกันได้ตามเหมาะสม ซึ่ง ได้ทราบจากท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโคกงูเห่าแห่งนี้ ว่าจะถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อน และก็จะนำเอา องค์กฐินไปเวียนรอบองค์อุโบสถในเวลาช่วง 11 นาฬิกาโดยประมาณ และเราก็จะทอดถวาย
เจอสิมันต้องเจอสิ
ผ้า ยทาน
นี่ก็ไม่พ้นหรอก
ในสังฆบริวารทั้งปวง ในเวลา 12 นาฬิกาโดยประมาณ เพราะว่าเราจะรอคณะทา ท่านฐานะบดีเศรษฐีผู้ใจบุญที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาถึงในสู่สถานลานบุญแห่งวัดโคกงูเห่าแห่งนี้
โยมพี่เต้โยมพี่เต้มาหาผมที่กองบุญหน่อย เต้ โยมพี่เต้มาหาผมที่กองบุญนิดนึง
อร่อยไหมครับ <laughs>
ท่านใดนะครับที่ยังไม่รับประทานอาหารลุกไปรับประทานอาหารก่อนนะครับเรามีเวลา จะนำองค์กฐินไป พระฉันภัตตาหารเพล
วันนี้เลี้ยงอะไรเนี่ยร้านเนี้ย
นะครับแล้วก็
อ้าวสวัสดีครับ
จะได้ทอดถวายในเวลา
<laughs> สวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด
12 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงของวัน
โอ้ ท่าทางน่าอร่อยนะเนี่ย <laughs> พี่เหมือนเลี้ยงอะไรวันนี้เลี้ยงอะไรครับ ขนมจีน อ่าฮะ ครับผม ครับผม ครับครับครับ ว่าไงพี่เอกนั่งคนเดียว <laughs> เอาละ นึกว่ามาคนเดียว
เอาไหมพี่ เอาไหมพี่ น่าพี่ช่วงนั้นนะอยู่เราจิ้มให้เยี่ยมไป
ขอภาพหน่อยครับ เปิดดูได้นะครับ เปิดดูช่องอำนาจจากรอยพิมพ์ภาษาอังกฤษสวยครับสวยครับ <laughs> คนสวยยังไงก็ต้องสวย <laughs> ครับผม
ถ่ายร้านไข่ช้อนเข้าไป
น่าจะถ่ายคนรูปหล่อเลยดิ
ร้านไข่ช้อนนี่ครับ
<laughs>
ก็ท่านใดที่เดินทางมา
ขายดีไหม
จะทำบุญกฐินกับทางวัดโคกงูเห่านะครับก็ บางท่านก็จะเป็นผ้าป่าเป็นกระป๋องกองละ500 บาทนะครับก็อนุโมทนา หรือว่าท่านใดจะร่วม เป็น พุ่มผ้าป่ากับกฐิน
น้องคำบำรุงมาเปล่า
ก็สามารถด้านห้น้า
โอ ดีดีเลยดีเลย
ทางเข้างานนะครับ ซึ่งปัจจัยที่ญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านได้ร่วมกันสละ
ช่องสี่มาแล้ว
ทรัพย์ ภายนอกเข้าเป็นทรัพย์ภายใน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในวันนี้นั้น
สวัสดีค่ะมาจากจังหวัด
ครับ
คณะสงฆ์วัดโคก
นนท์นะคะ
ครับ
จ้าวัดบัวตลาดนัดลุงออม
งูเห่าพร้อมด้วยคณะกรรมการ
ครับผม
จ้า ค่ะขอบคุณ
จะได้
ครับ
ค่ะสมจิตแท่น
ครับ
นำไป
ภูผานะคะเบอร์
ครับ
บูรณะ
4ค่ะเลือก
ครับ
ปฏิสังขรณ์อุโบสถของวัดโค งูเห่าที่ได้ชำรุดทรุดโทรม ซึ่ง ได้มีโครงการ
ครับ
บูรณะปฏิสังขรณ์ใช้งบประมาณ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากที่มา
ถึง 3 ล้าน กว่าบาทซึ่งตอนนี้นั้นทางคณะกรรมการ
ร่วมบุญกับวัดโคกงูเห่านะครับ
ก็ได้
ครับผมครับผม
บูรณะไป
ครับ
ใช้งบประมาณไปแล้ว
ครับครับขอบคุณมากครับที่มาช่วยกันวัดโคกงูเห่านี่ครับ
เกือบ 2 ล้านก็ยังขาดอยู่อีกล้านกว่าบาท
ครับผม
ก็ต้องอาศัยศรัทธา ของท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ร่วมกันสละทรัพย์ทำนุบำรุงพุทธศาสนา ให้อุโบสถของวัดโคกงูเห่าแห่งนี้กลับมาสวยสดงดงาม เหมาะกับการปฏิบัติศาสนกิจของคณะสงฆ์ และก็เหมาะแห่งการที่จะรองรับศรัทธาสาธุชนของ ชาวบ้านที่นำบุญบุ
เอาขอวิดีโอ
มาประดิษฐานสมภพ
ขอกล้องนี้หน่อยนะวิดีโอนะ
ณวัดโคกงูเห่าแห่งนี้ หรือจะเป็นการเวียนเทียน
<laughs> ครับผม
การทำกิจกรรมต่างๆบวรพุทธศาสนา
เมื่อไหร่วัดบวรเนี่ย
ซึ่ง
วันที่30
สร้างอุโบสถทรุดโทรม ไม่
อ่ะ
ใช้งานได้
ตรงนี้ไปเร็วเร็ว
เราก็จะลำบากแต่ถ้าเรา
เร็ว <laughs>
ช่วยกันทำนุบำรุงให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ สวย ก็จะเป็นหน้าเป็นตาของวัด
โอ้ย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 
ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ ก็ ตั้งแต่เช้าที่ฝนตก ก็อำเภอสองพี่น้องนี้ก็ยังเป็นแค่ละอองละออง แต่เมื่อช่วงเช้าที่อำเภออูทองที่วัดอาตมาภาพนั้นค่อนข้างจะแรงกว่านี้
ครับผม
นะ ก็ ตกตั้งแต่เช้ามืด ตกเยอะด้วย แต่อำเภอสองพี่น้องนี่ก็เป็นแค่ละออง โปรย
เลี้ยงอะไรครับวันนี้
ไม่เป็นอุปสรรคต่อความสามัคคีของวัดโคงูเห่า
<laughs> กำลังติดเตากำลังติดเตา
ก็มีหลายวัดนะครับที่ทอดในวัน
ครับ
ที่ 16 นี้เป็นวันอาทิตย์
ครับครับ
ปัจจุบันนี้การทอดกฐินส่วนใหญ่ ต่อประมาณ 90% ที่ ใช้วันเสาร์อาทิตย์เป็นการทอดถวายกฐินสามัคคี
ร้านนี้คุ้นคุ้นหูเอ้ยคุ้นคุ้นตา
ซึ่ง เหมาะกับ ญาติโยมที่ทำงาน
มาจากไหนครับร้านเนี้ย
เป็นข้าราชการ แล้วก็ทำงานบริษัทห้างร้านที่ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์ส่วนใหญ่ก็ในจังหวัดสุพรรณบุรี
วัดสว่างของวันที่เท่าไหร่ครับ วัดสว่างทอดวันที่เท่าไหร่ครับ
ก็จะทอดในวันอาทิตย์กันเป็นส่วนใหญ่ ก็ส่วนน้อยที่จะทอดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์อังคารเนี่ยจะน้อยเป็น
โอ้ยลูกค้าต่อแถวเลยร้านนี้
นะครับจะส่วนใหญ่
<laughs>
โรงทาน